ไอเราก็กากซะด้วยสิ ทีนี้ก็หนักใจแย่เลย เอาล่ะ ได้เวลามาสู้กับ ไอตัว <laughs> พ่อหมูสักที เพื่อนผมบอกว่าไม่ได้ยินเสียงผมว่าผมปิดมาอยู่แต่ผม เออพอมาดูผมไม่ได้ปิดนี่เอาล่ะ มาเล่นกันเลยพ่อมดกันเหรอ <laughs> เจ๋งเจ๋งป่าอะไรกันไหนดูสิเอาละ หาในเรื่องหน่อยดีกว่า โอ้โอ้ผมเพิ่งปิดไมค์เมื่อกี้ ดินแดนนี้ปกครองโดยพ่อมดที่ ที่เป็นที่รู้จักจากกันว่าเวทมนต์ที่สามารถทำให้เหล่าทหารราบมึนงง และเวทมนต์อื่น ๆ ที่เรียก บริวารออกมาให้ปฏิบัติตนตามให้ปฏิบัติตามคำสั่งนะทำลายรูปปั้น เมก หลี อะไร เอาละสปาร์ตา ได้เวลาสปาร์ตาสปาร์ตาออก perfect มาก ซึ่งผมเล่นหลายครั้งแล้วผมไม่เคยผ่านสักทีในโหมด hard เนี่ย ซึ่งถ้าไม่ผ่านผมก็จะใช้นี่ <laughs> เอาละมา แต่ผมอยากเอาเก็บไปใช้ใน โอ้ ไม่ เอาเก็บไปใช้ในตอนสุดท้ายอ่ะผมชอบ ผมไม่รู้เหมือนกันทำไมอ๋อละ แม่เอาละแม่มดกลัว นักธนู นักธนูแก้ทางผมหมด yes เออ อืมแป๊บหนึ่งนะ ขอดูหน่อยซิในร้านค้ามีอะไรน่าสนใจบ้างตรงนี้เขาเอ่มทำเสร็จยังอ่าละถ้าผมเรียกลวกลีฟอนแล้วก็มาตีนี้ปุ๊บคลิปจะจบภายในในไม่กี่นาที <laughs> อืมได้พูดหมดแล้วเหรอ อ้าวบุกแล้ว เยี่ยม มา แก แกตายเนี่ยอาลาสปาร์ต้ามา เอาเว้ย เย็นขอโทษสำหรับเสียงเข้าคลิปด้วยแล้วกันครับ โอ้ยได้จะจะได้อย่างนี้ใช่ไหม โอ้ยปลาโอ้ยปลาหกปลาหกสิโอ้ยได้ไม่ปลาหกก็ได้ไม่ปลาหกก็ได้วะ อือตายโอ้ยพ่อมดทุเรศที่สุดเลยพ่อมดทุเรศโสกัน ตาย มึงก็ต้องแกก็ด้วย แกก็เหมือนกันตายอืออ่ะซะอืมอืม เอ้ยเอ้ยโอเคฆ่ามันลอยหลังมัน จับเบอร์ตายสม เอาละ โหเกือบเอ่อซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้ อีกแล้วเหรอโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้โอเคยอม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  ตาย จบ โอเคไม่จบเยี่ยม อ่ะโอ้ยเหลืออีกเหรอ โอ้ย เอาเอา เอาโอ้เยี่ยม <laughs> โอ้สุเรศมาก เบา โอ้ยโดนด้วยโอ้ โดนด้วยโดนซะงั้นโอ้โหโดนด้วยโคตรโหโคตรโหดเลยอะ ตึงเกิน เออ กลับฐานก่อน ถามว่ากลับฐานทำไม เติมหอกครับไม่มีอะไรหรอก นี่เพราะว่าสปาร์ตานตัวนี้โกงสุดแล้ว เพราะว่าหอกมันมันมีความแข็งเลย ว่าหอกของสปาร์ตานอย่างนี้ละ เออ ใช่ครับ การที่จะเปลี่ยนหอกสปาร์ตาคือเราต้องเข้าไปในฐานครับ เพื่อให้ได้หอกกลับมาเหมือนเดิมอ่ะละเราควรเน้นนักธนู เพราะว่า อืม เออพ่อมันมัน ไม่ชอบนักธนู อ่ะละผมมีวิธีหนึ่งโอเค สปาร์ตา สปาร์ตายิงรัวๆเอออะไรนะ เออ สปาร์ตาใช้ skill ดูทำให้สปาร์ตาโกรธโอ้มาอีกแล้ว สปาร์ตา <laughs> สำหรับผมนะสปาร์ตาเป็นตัวแก้ทางพ่อมดชั้นดีเลยละ เพราะว่ามันยิงเพราะว่ามันอึด แล้วพ่อมดมันก็ทำแรง damage แรงแล้วไอ้ตัวนี้มันก็พออึดๆอยู่ ก็เลยสามารถลุยได้แล้วราคาก็ไม่แพงมาก จริงๆนะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม เออ และสปาร์ตามันเป็นมันสามารถโจมตีระยะไกลได้ แล้ว มัน damage อย่างแรงเลยไง คือแรงกว่านักธนูเป็นร้อยเท่าอ่ะ คือและนักธนูมันจะ การที่มันจะโจมตีรอบหนึ่งคือพ่อมดไม่ตาย คือสปาร์ตานี่ นี่ผมว่าเป็นตัวดีที่สุดแล้วในการ <laughs> อ่านแก้ทางพ่อมดอะนะสำหรับผมนะ ส่วนสำหรับคนอื่นผมก็ไม่รู้กันก่อนว่าเขาจะเป็นยังไง ผมควรเอาหน้ากากเพิ่มด้วย สปาร์ตาปะแนวหน้าเอาหน้าเอาไว้ป้องกันเหรอไม่ไม่ไม่เอาไว้ปาหอกใช่ใช่ใช่สปาร์ตาเอาไว้ปาหอกอย่างเดียว เออผมอ่ะผม สามโอเคที่เหลือผมจะเอานักธนูนักธนู ในด่านนี้ค่อนข้างจะสำคัญ เพราะว่ามันยิงระยะไกลไงเออแล้ว มันพ่อมดมีระยะของมันเพราะฉะนั้นโอ้เดี๋ยวผมไม่ใช่คำนวณพ่อมดสับตัว โอเคน่ากลัวนะเนี่ยพ่อมดสับตัวน่ากลัวมากเลย เอาละ พ่อมดสามตัวส่วนผมมี นี่นักธนูสี่แถว อืมประโยคนั้นดูแปลกๆเอาล่ะ นี่ โอ้ย เร็ว เร็ว เร็วผมต้องการให้ผลิตสปาร์ตาแป๊บเดียวอุ้ยอุ้ยเหยียบ ไม่ทัน What is that? มันน้ำมันเอาเอาเอา ว่าแต่เมื่อกี้ผมพูดอะไรของผมนะ เออ และถ้าหากคลิปนี้มีคนดูเยอะ ผมจะบอกเลยว่า คุณรู้จักช่อง ถ้าหากคุณรู้จักช่องกระโดดลงส้มเดี๋ยวผมจะบอกเองว่า ภรรยาเขาชื่ออะไรนะ แต่ ถ้า ถ้าหากอยาก รู้ก็พิมพ์ใต้เลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว นี่ไม่ควรยุ่งเรื่อง ชาวบ้านนะ โอเค แต่นั้นเพื่อนผมเพื่อนผมยุ่งได้ ผมนี่มันชั่ว แต่ไม่เป็นไรหรอก อ่าล่ะผมว่าผมควรบุกโดยด่วน ระหว่างนั้นเก็บเงินมหาศาลร่ำรวยไก่กองอ้าวทองกองนี้หมดแล้วเย่ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเออสปาร์ต้ามันต้องอยู่แถวหน้า โอเคพร้อมไป อืมดู ดูดีแฮะเอาทับนี้ดูดีเลยเอาละสปาร์ต้าขอสปาร์ต้าตัวหนึ่ง เอาไปปาหอกไม่มีอะไรหรอกโอเคอ้าวชิบหายแล้วโอเค เดี๋ยวตรี เงินเยอะก็ถือว่าดีเพราะมันมีกำลังเสริมปุ๊บซื้อตัวสปาร์ซื้อตัวตัวนักธนูมา อ๋อละ โอเคชิบหายมาแล้วปาหอกโอเค ปาหอก ปาหอกปาหอกปาหอกโอเคเราควรยื้อเวลาได้นานที่สุดเพื่อให้มัน มึงไปยิงตัวด้านบนนู่นมึงจะไปยิงกูใช่ไหม โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ไม่ไม่นะไม่เอาละออนที่ดอทไฟซื้อมาสองตัว เอาละว่าจะช่วยได้ ช่วยไม่ได้เลย เอาละ นักเอานักดาบมหาศาลไปสู้กับมัน เลยเราจะชนะ ชนะให้ได้ป้องกันป้องกันฐานเราแต่มันบุกมา ไอ้ โอ้ยชิบะไฟ เวลาโอเคผมขอนักดาบตัวหนึ่ง โอเค นักดาบตัวหนึ่งไปฐานมันบุกไปฐานมัน โอ้ไม่โอเค เยี่ยม เอาละมันเสกมันเสกตัวละครนี้ได้เรื่อยๆอ่ะกูทำยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาล่ะสงสัยต้องเสกนะครับโอ้ไม่กลับฐาน ไม่ได้กลับฐาน โอ้โหดูมันเสกไม่เสกแล้ว โอเคคลิปนี้ถูกสั้น วี อาร์ แฮพยายามโอเคผมจะผมจะพยายามแล้วกันเมื่อมันตายไปแล้วก็ก็ตายไปนะโอเคก็ขอตายอย่างมีสุข อ่า อะไรวะเนี่ยโอ้ยเดินเดินหนีเดินหนี ไม่มีใครสนใจฉันไม่มีใครสนใจฉันโอ้ ตาย เมื่อแพ้เร็ว โอเคแพ้แล้ว นะ อ่ะ อ่ะอ่าโฆษณา อ่าละร้านค้าอืม อืม ซิกมา ผมจำหน้าซิกมาอยู่เออผมอยากให้คลิปนี้มีความยาวสิบนาที เอาล่ะคลิปที่แล้วมียอดวิวค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเออถ้าหากใครอยากให้ผมดี บอกความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเองแล้วกันจริงๆมันก็มีบอกให้อ่านแล้วแหละแต่ถ้าหากใครขี้เกียจอ่านก็โอเค เอาล่ะเพราะฉะนั้น ไหนดูเอ้ยเว้ย เพชร โอ้ ดูโฆษณาเพื่อรับเพชรสิบโอ้ผมต้องถืออันนี้กันจังเลยอ่ะเรารวยได้เลยนะเราดูหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยเราก็สามารถซื้อซื้อกริฟฟอนได้เลยหนึ่งตัว เนี่ยมันรู้สึกไม่คุ้มเท่าไหร่ ไหนดูซิดูโปรโมชั่นโอเคใช่ไหมเถอะงั้น เราขอพูดตามตรงนะทำไมมันมีแค่สอง อ๋อโอ้ยนอเสียงตุ๊บ ไม่มีโอ้โห นี่ทำไมมันมีแต่สองดินแดนเนี่ยที่มันมีภาษาไทยเออใช่ไหมเถอะโอเคงั้นถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย